สวัสดีค่ะทุกคนเจอกันใน Pet Simulator อีกแล้วนะคะ หลังจากที่อัปเดตมาเมื่อคืนนี้นะคะทุกคนอย่างที่บอกนะคะว่าเขามีการอัปเกรดโชคคูณ 2 แล้วก็ coin คูณ 2 ด้วยนะคะ พอมีอัปเดตโชคคูณ 2 แล้วเนี่ย เราก็เลยอยากจะมาลุ้นโชคดูอีกทีนึงค่ะทุกคน วันนี้นะคะ เราก็เลยจะมาเปิดแพ็คเจ้า Neon Egg อีกครั้งหนึ่งค่ะ <laughs> อยากได้สัตว์เลี้ยงตัวใหญ่กับเขาบ้างนะคะทุกคน จากที่อัปเดตเมื่อวานมีตัวสัตว์เลี้ยงตัวใหญ่เพิ่มขึ้นมานะคะ เราก็เลยได้ตัวนี้มา 1 ตัวนะคะทุกคนนี่เลยนะคะ เจ้าตัวนี้เลยค่ะ น่ารักใช่ไหมล่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ ถ้าเราได้เกลือเยอะๆเนี่ย เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาใช้เจ้าเครื่อง Huge Machine ด้วยนะคะทุกคน เพราะว่ายังมี Exclusive เหลืออีกหลายตัวเลย แต่เสียดายมากๆเลยเนี่ย เจ้าเอลแล้วก็เจ้าพวกสัตว์เลี้ยงปาร์ตี้เนี่ยแลกไม่ได้นะคะทุกคน เอาล่ะเดี๋ยวเราจะมาซื้อแพ็คกันเลย เจ้า Exclusive Neon Egg นะคะทุกคน ได้มาแล้วเรียบร้อย ไหนดูสิ เย้ได้มาแล้วนะคะทุกคน Exclusive Neon Egg โอเคค่ะ เดี๋ยวขอเพิ่มโชคตัวเองนิดหน่อย โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวเราไปลุ้นกันเลยนะคะ เอาล่ะพอไหมทุกคน บูโชคเรียบร้อยนะคะ แล้วก็มีสัตว์เลี้ยงเกาะไหลเรียบร้อย มาลุ้นใบแรกกันเลยนะคะทุกคน นี่เลย ปู <laughs> ได้เจ้า Neon Cat นะคะ ได้เจ้า Neon Cat มาเพิ่มอีกตัวหนึ่งแล้วค่ะ เอาล่ะใบที่2จะได้เป็นตัวอะไรนะ ขอได้ตัวใหญ่ โอ้ยได้ Neon Dog นะคะทุกคน ได้น้องหมามาเพิ่มอีกหนึ่งตัวนะคะ ต้องบอกก่อนนะคะว่าใน Huge Machine นี้นะคะ น้องหมาเนี่ยเขาได้2แต้มเลยนะคะทุกคน โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวเรามาลุ้นต่อกันเลย ใบที่3แล้วนะ ยังไม่ได้อะไรเลย อยากได้ตัวใหญ่อะเขามั่งอะ เอาเลยค่ะ โอ้โห ได้เจ้า Neon Dog อีกแล้ว ไฮ ใบที่4แล้วนะคะ ใบที่4แล้ว โอ้ยตื่นเต้น โอ้ได้ Neon Cat มา ทำไงดีคะทุกคน ไม่ได้ตัวอะไรเลยอะได้แค่2ตัวนี้ แต่ก็ยังดีที่มีเครื่อง Huge Machine นะคะ เราก็เอาไปแลกได้นะคะ โอเค อ่ะมา ใบที่5โอ้ Neon Cat ค่ะ ไม่ได้ตัวใหญ่หรือว่าไม่ได้เจ้าตัวกริฟฟินเลยนะเนี่ย ทุกคนคะ เราเปิดมาจะใบที่6แล้วนะคะ เอาล่ะ เริ่ม ขอได้ตัวใหญ่ โอ้โห <laughs> ไม่ได้เลย เหลืออีก4ใบเท่านั้นนะคะ อยากได้ไททานิกด้วยซ้ำนะคะทุกคนเอาละ1 2 3ขอให้ได้ตัวใหญ่เถอะโอ้โห Neon Cat มาอีกแล้วค่ะ ปกติเขาจะชอบมาเป็นคู่นะ นี่ก็มาเป็นคู่แล้วเนาะ อ่ะ ใบที่8แล้วนะคะ เปิดเลย โอ้ยจะได้ไหมเนี่ย โอ้โห Neon Dog อีกแล้วค่ะทุกคน เราจะไม่ได้ตัวใหญ่กับเขาเลยเหรอ เอ้ย รู้สึก เศร้าใจ เอาละค่ะ ต่อไปกันเลย นี่ขนาดโชคคูณ2แล้วนะ เอาเลยค่ะ ใบที่9จะใบสุดท้ายแล้วนะ ตัวใหญ่ต้องมาแล้ว โอ้โห Neon Cat ค่ะทุกคนใบสุดท้ายแล้วนะ ถ้ารอบนี้ไม่ได้ตัวดีๆเนี่ย จะร้องไห้แล้วนะ ใบสุดท้ายแล้วนะคะทุกคน จะได้ตัวดีๆกับเขาบ้างไหม เคยได้ตัวใหญ่ โอ้ ได้ Neon Griffin มา ฮ่า <laughs> ก็ยังดีใช่ไหมคะ โอเคค่ะ อย่างน้อยก็ได้ Neon Dog มานะคะ นี่ได้ตั้ง2แต้มก็ไม่เป็นไรนะคะทุกคน มาเลยค่ะทุกคน เราจะเอาน้องๆที่เปิดได้เมื่อกี้นะคะ มารวมกันเป็นตัวใหญ่นะคะทุกคนนี่ ในการใช้ตู้นี้เลย เราไม่เสียใจสักนิดเลยนะคะทุกคน <laughs> โอเคค่ะทุกคนตอนนี้เรามีสลิง Exclusive เนี่ยอยู่ไม่น้อยนะคะทุกคน น่าจะรวมได้สัก1ตัวนะคะ โอเค มาเริ่มกันเลยดีกว่า ครั้งที่แล้วเนี่ยเรากดเกินไปตัวหนึ่งด้วยนะ เสียดายมากเลยอะลืมดูนะคะ เพราะว่าตอนนั้นมันแบบว่าดึกมากแล้วนะคะ อ้าว 45 พอยแล้วค่ะทุกคน เหลืออีก 5 พอยนะคะ ก็คือ 2 กับ 3 แต่ตอนนี้เรามีแค่ 3 พอยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวสลับเรียบร้อย 50 พอยแล้วนะ จำได้ว่าเจ้าตัว Balloon Dragon ที่เป็น rainbow เนี่ย เราเปิดได้แพ็คเดียวกันเลยเนาะ ได้มาเป็น rainbow ทั้งคู่นะคะทุกคน เอาละค่ะ พร้อมแล้วนะคะทุกคน convert กันเลย นี่นะคะแลกทั้งหมด 26 ตัวด้วยกันนะคะ เย้ ได้มาแล้วค่ะทุกคน นี่ มากันเลยมากันเลยมาลุ้นดูนะคะทุกคนนี่เราได้แล้วนะคะ Huge Machine Egg นะคะทุกคนมีให้ลุ้นทั้งหมด 5 ตัวเหมือนเดิมนะคะ โอเคค่ะทุกคนมาลุ้นกันเลยดีกว่านะ เปิดแล้วนะคะ 1 2 3เอ้ยขอให้ได้ตัวดีๆด้วย โอ้ มาอีกตัวแล้วค่ะ มาอีกตัวแล้วค่ะทุกคน นี่ตัวเดิมเลยนะคะ เป็นเจ้านกไดโนเสาร์นะคะทุกคนนี่นะคะทุกคนได้มา2ตัวแล้วนะคะ เหมือนเจ้า Huge Machine เนี่ยมาเป็นของรางวัลปลอบใจยังไงก็ไม่รู้นะคะทุกคน <laughs> มาให้รางวัลปลอบใจยังไงก็ไม่รู้ เดี๋ยววันนี้เราจะลองไปที่ตลาดดูนะคะ ลองเปิดขายดูซิว่าเขาจะได้ราคาเท่าไหร่ โอเคค่ะทุกคนนี้เราได้ตัวใหญ่มาแล้ว2ตัวนะคะ ก็คือเจ้าตัวไดโนเสาร์เนี่ย <laughs> 2ตัวเลยนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาดูซิว่าในตลาดตรงนี้นะคะ เขาจะมีขายอะไรหรือเปล่า 3 billion ขายได้ยังไงเนี่ยแพงมากๆ เห็นไหมคะทุกคนบอกแล้วนะว่าราคาเจ้า Exclusive ต้องเพิ่มขึ้นแน่ๆนะคะทุกคน ดีนะที่คลิปที่แล้วนะคะ เรามากว้านซื้อทั้งตลาดไปเลยค่ะ1 billion เลยนะคะทุกคนราคาแบบเพิ่มขึ้นเยอะมากๆนะคะ คิดว่าเดี๋ยวก็มีคนซื้อนะคะ เอาละค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาลองเปิดขายเจ้าสัตว์เลี้ยงตัวใหญ่ที่เราเพิ่งได้มากันนะคะ ตัวเดียวนี่แหละ ขายสัก 40 billion ดูซิว่าเขาจะซื้อไหม มีใครสนใจมั่ง ราคาไม่แพงเลยนะ เพราะว่าเราอะเอาสัตว์เลี้ยง Exclusive ไปแลกตั้ง 26 ตัวนะคะทุกคน ครั้งที่แล้วเนี่ยเอาไปแลกตั้ง 38 ตัวด้วยกันนะคะ ดูกันสิคะว่าเขาจะซื้อกันหรือเปล่า มีคนสนใจเข้ามาทักทายแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะเปิดตลาดทิ้งไว้ตรงนี้สักหน่อย รอลูกค้ามาดูก่อนแล้วกันนะคะ งั้นสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ